มีส่วนหนึ่งประตูแข้งใหม่ลิเวอร์พูลเปิดใจหลังประเดิมนัดแรกใน เอฟ เอ คัพแต่เกือบโดนวูแฮมตันเขี่ยตกรอบ สาม เผย สอง จุดต้องปรับโคดี้กักโปแนวรุกหน้าใหม่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์หลังได้ลงสนามนัดแรกนับตั้งแต่ย้ายมาจาก พี เอส วี ไอ โฮเฟนในศึก เอฟ เอ คัพรอบ สาม เมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งเปิดบ้านเสมอวูแฮมตันทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกด้วยสกอร์ สองต่อสอง และเกือบต้องตกรอบด้วยหลังจากโตติโกเมสกองหลังหมาป่ายิงเข้าไปในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด แต่ไม่ได้ประตูเนื่องจากผู้ตัดสินมองว่ามาเทอุตนูเนสกลับมาเล่นจากตำแหน่งล้ำหน้าในจังหวะก่อนทำประตู ขณะที่กักโป ซึ่งได้ลงเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงทันทีก่อนถูกเปลี่ยนตัวในนาทีที่ แปดสิบสี่ มีส่วนร่วมกับประตูขึ้นนำ สองต่อหนึ่ง ในนาทีที่ ห้าสิบสอง จากการเลี้ยงตัดจากด้านข้างเข้ามาด้านในและวางบอลข้ามแนวรับไปให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์แม้จะถูกโตติโกเมสโมงสกัด แต่ก็กลายเป็นดีเนื่องจากทำให้ซาลาห์ไม่ล้ำหน้าก่อนยิงเข้าไปตุงตาข่าย ด้านกักโปเปิดใจถึงเกมแรกในสีเสื้อลิเวอร์พูลพร้อม สอง จุดที่ทีมยังต้องปรับว่าบรรยากาศที่นี่ดีจริงๆ ส่วนตัวผมคิดว่าผมมีทั้งช่วงเวลาที่ดีและไม่ดีอยู่บ้างดังนั้น ผมยังสามารถปรับปรุงในจุดเหล่านั้น ได้ทำงานต่อไปและพยายามช่วยทีมให้ได้มากที่สุดแน่นอนว่า คุณจะเรียนรู้ได้มากที่สุด เมื่อคุณได้ลงสนามผมจึงตั้งตารอที่จะได้รับโอกาสเพิ่มในคราวต่อๆไป สอง จุดต้องแก้ไข ผมคิดว่าเราเล่นดีเป็นช่วงๆแต่สุดท้ายเราทำประตูได้ไม่ดีพอ ซึ่งมันน่าเสียดาย แต่ผมคิดว่าเราแสดงให้เห็นแล้วว่าเราทำอะไรได้บ้างแต่เรายังปรับปรุงได้ในบางจุด และต้องทำงานกันต่อไปผมคิดว่าเราแสดงให้เห็นถึงสปิริตของทีมอย่างแท้จริงในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องดี ผมคิดว่าเราต้องไปที่โมลินิวนัดรีเพย์ด้วยความมุ่งมั่นอย่างมาก และคว้าชัยชนะให้ได้ สำหรับลิเวอร์พูลจะต้องออกไปเยือนวูฟแฮมตันใน เอฟ เอ คัพรอบ สาม นัดรีเพย์ซึ่งยังต้องรอยืนยันวันแข่งขันอีกครั้ง